สวัสดีนะครับแฟนๆโปเกมอนทุกคนนะครับ คลิปในวันอาทิตย์นี้นะครับเราจะมาจัดอันดับ 5 อันดับ Ultra Beast ครับที่เก่งที่สุดครับ Ultra Beast นะครับที่จะพูดถึงเนี่ยก็คือโปเกมอนครับจากมิติอื่น เรา Ultra Beast นะครับมีต้นกำเนิดมาจาก Ultra Space นะครับซึ่งโปเกมอนนอกโลกกลุ่มนี้นะครับ Ultra Beast เนี่ยมีพลังเหนือมนุษย์เกินกว่าที่เหล่ามนุษย์จะเข้าใจได้ แน่นอนว่าพวกมันครับไม่ได้หากันง่ายๆนะครับ ซึ่งมันจะออกมาจาก Ultra Wormhole ที่อยู่ในภูมิภาคอโลรา และ Ultra Wormhole นะครับหลุมนี้เนี่ยมันสามารถดูดคนที่ผ่านไปมาได้นะครับ เพราะว่าพลังหลุมของมันเนี่ยยังหลงเหลืออยู่ครับ แต่มันเป็นข้อดีอย่างหนึ่งครับถ้ารูเหล่านี้เนี่ยยังไม่หายไปครับ มันจะทำให้เหล่า Ultra Beast นะครับที่หลุดออกมาเนี่ยกลับไปที่บ้านของมันได้ แต่การมาแต่ละทีของเหล่า Ultra Beast นะครับมีแนวโน้มว่ามนุษย์เนี่ยจะต้องต่อสู้กับพวกมันเสมอครับ และการที่เหล่ามนุษย์นะครับได้ค้นพบว่ามี Ultra Beast อยู่เนี่ยทำให้กำเนิดบอลใหม่ขึ้นมาครับ ซึ่งมีชื่อว่า Beast Ball ครับ Beast Ball บอลนี้นะครับจะเอาไว้จับพวกมันโดยเฉพาะครับ ถามว่าบอลลูกอื่นจับได้ไหม จับได้ครับ แต่ว่าจะมีประสิทธิภาพที่ด้อยลง แต่ว่า Master Ball ยังคงเป็น Master Ball อยู่นะครับ สามารถจับได้ ความสามารถของเหล่า Ultra Beast นะครับ stat โดยรวมเนี่ยจะอยู่ในระดับเดียวกันกับ Sub Legendary หรือว่าเทพรองนั่นเองครับ พวก Thunder Ente หรือว่า Terrakion ประมาณนี้ครับเท่ากัน แล้วก็สามารถเอามาแข่งขันได้ด้วย และ Ultra Beast ทุกๆตัวนะครับก็จะมี Ability เหมือนกันหมดเลย นั่นก็คือ Beast Boost ครับ เมื่อมันสามารถจัดการโปเกมอนได้ 1 ตัวบนสนามครับ stat ค่าไหนเยอะที่สุดนะครับจะถูกเพิ่มขึ้น 1 ระดับหรือว่า 50% ครับ ซึ่งเป็น Ability ที่ดีมากๆทำให้ตัวของพวกมันเนี่ยเก่งขึ้นไปอีกครับ ในช่วงจัดอันดับนะครับจะมีอยู่เพียงแค่ 10 ตัวเท่านั้นครับที่อยู่ในจำพวก Ultra Beast ครับ ซึ่งก็จะมีอุซุรอย มัชิบูน เฟโรเช่ เดนจูโมกุ เทคคังุยะ คามิซุรุกิ อาคุจิคิง อโกยอน ซุนเดะซุนเดะ แล้วก็สึกะโด้งครับ และนี่ครับคือหน้าตาของเหล่า Ultra Beast ครับที่จะเข้ามาชิงกัน และใครจะได้อันดับหนึ่ง โดยการจัดอันดับครั้งนี้เนี่ยจากสถิติเนี่ยของทุกโหมดนะครับในภาค Ultra Sun Ultra Moon ครับบนเว็บ Pokemon Global Link ครับที่ถูกปิดไปแล้วนะครับ ผมเนี่ยได้ทำการบันทึกข้อมูลเอาไว้ครับ ก็จะมาจัดอันดับกัน และใน 10 ตัวนี้ครับมีตัวใดบ้างที่เป็นดวงใจของเพื่อนๆครับจะติดอันดับหรือเปล่านะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วครับมาชมกันเลยครับกับ 5 อันดับ Ultra Beast ที่เก่งที่สุดครับ อันดับ 5 ซุนเดะซุนเดะครับโปเกมอนธาตุหินและเหล็กซุนเดะซุนเดะนะครับเป็นโปเกมอนธาตุหินที่หนักที่สุดครับ ก็จะมีดวงตาครับสีฟ้านะครับ แต่ถ้าเกิดมันเป็นสีแดงเมื่อไหร่นะครับ จะรู้ว่ามันโกรธครับ หรือว่าเข้าโหมดการต่อสู้ รู้หรือไม่ว่าตัวของซุนเดะซุนเดะนั้นนะครับดูเหมือนจะมีจิตวิญญาณถึง 150 ชีวิตรวมเข้าด้วยกันครับวิญญาณเหล่านี้ครับจะมารวมตัวกันเพื่อสร้างกำแพงหินที่ไม่มีการเคลื่อนไหวอย่างไรก็ตามครับหากใครบางคนครับสามารถต้านทานการสั่นสะเทือนและขี่มันได้สำเร็จนะครับมันจะสงบลงครับแล้วก็เริ่มมีการเคารพต่อบุคคลนั้นครับโอ้โหเพราะว่าคนนั้นต้องเก่งมากๆครับ มาดูกันต่อที่ความเก่งนะครับของซุนเดะซุนเดะครับ stat ของซุนเดะซุนเดะนะครับเรียกได้ว่าเป็นกำแพงที่ดีที่สุดในด้านของกายภาพครับมีถึง211ครับ เป็นโปเกมอนครับที่มีความหนาที่สุดในเกมครับเป็นอันดับ4ครับและพลังโจมตีกายภาพก็ใช่เล่นนะครับแรงเอาถึง131ครับมี speed ช้าที่สุดนะครับเป็นอันดับ7ด้วยจุดขายของซุนเดะซุนเดะครับอยู่ที่ speed ช้าครับ และความสามารถครับคือเปิด Trick Room ได้ด้วยตัวมันเองครับทั้งที่ตัวมันช้ายิ่งได้เปรียบเลยครับเป็นอันดับ3ครับที่เปิด Trick Room ได้ดีที่สุดครับต่อจากลูนาร่าแล้วก็ดัสเมนเนคอสมาครับเมื่อเปิด Trick Room ไปแล้วครับ turn หน้าเนี่ยตัวมันครับจะได้เป็นตัวที่ตีก่อนแน่ๆครับพร้อมกับการโจมตีธาตุเหล็กอย่างไจโรบอลครับยิ่งตัวมันช้าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมี speed ที่ห่างกันจะยิ่งแรงขึ้นครับแล้วก็ท่าธาตุหินครับ Rock Slide ครับท่าหากินไอเทมที่ถือเป็นหลักครับของซุนเดะซุนเดะนั้นก็คือ Focus Sash ครับ Life Orb แล้วก็เบอร์รี่กันธาตุดินครับเพราะว่าตัวมันเนี่ยแพ้ธาตุดินคูณ4ครับ ในโหมดซิงเกิลนะครับของซุนเดะซุนเดะนั้นนะครับน่าจะเรียกได้ว่าเกือบอ่อนที่สุดนะครับในบรรดา Ultra Beast ครับอยู่ในอันดับที่ 133 ครับในซีซั่นล่าสุดนะครับความเก่งกาจนะครับอยู่ในโหมด double ครับของจริงเลยครับอันนี้ของจริงอยู่ในอันดับที่ 46 ครับเป็นอันดับที่ 3 ในหมู่ Ultra Beast ครับ และกฎการแข่งขันครับ VGC 2017 นะครับ ก็จะมีโหมดการแข่งขันที่ใช้เทพในตำนานได้ด้วยนะครับซึ่งเดซุนเดะครับก็เป็นอันดับหนึ่งครับที่ถูกนำมาใช้มากที่สุดในหมู่ Ultra Beast ครับเรียกว่าเป็นมอน Ultra Beast ที่ดีที่สุดเลยครับถ้าเกิดเจอกับเทพนะครับแล้วก็ในซีซั่นล่าสุดเนี่ยอยู่ในอันดับที่ 13 ครับเคยได้อันดับดีที่สุดครับใน format นี้เนี่ยอยู่ในอันดับที่ 11 ครับจะเรียกได้ว่าซุนเดะซุนเดะนั้นเป็น Ultra Beast ครับที่เปิด Trick Room ได้ดีที่สุดตัวหนึ่งเลยก็ได้แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากเล่น Hard Trick Room ซุนเดะซุนเดะนั้นก็เป็นตัวเลือกหนึ่งครับที่เพื่อนๆต้องใส่ครับ อันดับ 4 ครับอาโกยอนครับโปเกมอนธาตุพิษและมังกร Ultra Beast ครับเพียงหนึ่งเดียวครับของซาโตชิครับมันจะเก็บของเหลวครับไว้ในร่างกายของมันครับเป็น100 ลิตรเลยนะครับตอนโจมตีอีกฝ่ายเนี่ยจะใช้เข็มพิษโจมตีใส่นะครับซึ่งพิษที่ว่าเนี่ยมีคุณลักษณะเรืองแสงครับแล้วก็มีความเหนียวสูงมากๆอโกยอนครับเป็น Ultra Beast ครับเพียงตัวเดียวครับที่มีร่างพัฒนาครับ แล้วก็มี base stat ครับรวมน้อยที่สุดครับในหมู่ Ultra Beast ด้วยเพราะว่า Ultra Beast ตัวอื่นเนี่ยจะมี stat รวมอยู่ที่มัน570ครับแต่ว่าอาโกยอนนั้นมีเพียงแค่ 540 ครับ จุดเด่นของอโกยอนนั้นคือความแรง 127 ครับ และความเร็วอยู่ที่มา 121 ครับ ท่าหลักนะครับจะเป็นท่าโจมตีมังกร พิษ แล้วก็ไฟครับ แถมตัวมันเนี่ยสามารถเรียนรู้ครับท่าที่จะสามารถ buff พลังโจมตีเวทได้อีกครับ อย่างเนสซี่พอตครับ ซึ่งเป็นท่าที่นิยมมากๆครับในโหมดซิงเกิล แต่พอมาในโหมด double แล้วนะครับ จะมีการ sub ด้วยครับ support เพื่อน นั่นก็คือเทลวินครับ ที่จะเพิ่มความเร็วให้กับทีมครับ หน้าที่หลักของอาโกยอนนะครับก็คือการปราบเหล่า fairy ครับ อย่างโซเนอัส แก๊งคาปูทั้ง 4 หรือจะเป็นเหล่ามังกรเมกาเรคอซ่าหรือจะเป็นเมกาโบนด้าครับ ในเรื่องของอันดับนะครับโหมดซิงเกิลครับทำไว้แบบว่าดีมากๆครับ อยู่ในอันดับที่ 20 ครับ เป็นอันดับ 3 ครับในหมู่ Ultra Beast ครับ แล้วก็สำหรับโหมด double ครับอยู่ในอันดับที่ 75 ครับในซีซั่นล่าสุดนะครับเป็นอันดับ 4 ในหมู่ Ultra Beast ครับ และสุดท้ายครับ VGC 2017 ครับโหมดที่สามารถใช้เทพในตำนานได้นะครับ ก็อยู่ในอันดับที่ 58 ครับ ก็อยู่ในอันดับ 5 ในหมู่ของ Ultra Beast ครับ ถ้าพูดโดยรวมแล้วนะครับอาโกยอนเนี่ยเป็นตัวที่นิยมระดับหนึ่งเลยครับ แล้วก็เล่นง่ายมากๆ เพราะว่าตัวมันเนี่ยมีความเร็ว แล้วก็ความแรงเป็นเอกลักษณ์ครับ จึงเป็นตัวที่ต่อกรกับตัว meta ได้ค่อนข้างดีตัวหนึ่งเลยครับ อันดับ 3 ครับ อุซุรอยโปเกมอนธาตุหินและพิษครับ อุซุรอยครับเป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกาฝากครับ แล้วก็ล็อกเป้าหมายเข้าหาหัวของมัน ฉีด neurotoxin ครับ เป็นสารพิษต่อระบบประสาทครับ ที่ปรับเปลี่ยนความคิดและการกระทำของมนุษย์ หรือโปเกมอนได้ครับ จุดเด่นของอุซุรอยนั้นมีเลือดที่เยอะครับ และความหนาเวทสูง 131 ครับ มีพลังโจมตีเวทที่แรงครับ 127 speed ดีมากครับ ข้อเสียหลักๆก็คือมันบางกายภาพเกินไปครับ เป็น Ultra Beast ตัวที่ 2 ครับ ที่เปิด Trick Room ได้ดีมากๆ รองลงมาจากซุนเดะซุนเดะครับ แล้วก็เป็นท่านิยมครับที่ติดเอาไว้เลยครับ Trick Room เนี่ยสำหรับอุสลอย ไม่ว่าจะเป็นโหมดไหนก็ตามครับ ถึงจะบอกว่าตัวมัน speed สูงก็เถอะนะ แต่เขาก็ติดกันไว้ครับ สามารถเรียนรู้ท่าพิษได้ครับ ปราบเหล่า fairy หน้าที่เหมือนกับอาโกยอนเดะเลยครับ และเป็นมือปราบโปเกมอนธาตุไฟและบินได้ดีมากๆ 1 ตัวเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นกาโอกาเอ็นเมกาลิสตอนครับ ไม่ว่าจะเป็น X หรือว่าจะเป็น Y ครับ Thunder หรือจะเป็น e v e n t a l ครับ แต่พอมีกฎที่มีเทพอยู่ด้วยนะครับ อุซุรอยเนี่ยจะมีท่าที่โหมดซิงเกิลและ double ไม่มีครับ นั่นคือท่า Clear Smog ครับ Clear Smog นะครับจะเป็นท่าที่จะคอยล้าง buff อีกฝ่ายครับ แน่นอนครับว่าเป้าหมายคือใครครับ ส่วนในอันนั่นเองครับ ในเรื่องของอันดับนะครับในโหมดซิงเกิลเนี่ยทำไว้ดีไม่น้อยครับ อยู่ในอันดับที่ 49 ครับ เป็นอันดับที่ 4 ของเรา Ultra Beast ครับ ในโหมด double ครับ น่าจะเหมาะที่สุดครับสำหรับอุซุรอยครับ อยู่ในอันดับที่ 28 ครับ เป็นอันดับ 2 ของเรา Ultra Beast ครับ และใน VGC 2017 ครับ กดใช้เทพได้เนี่ยอุซุรอยครับก็ใช่ย่อยครับ อยู่ในอันดับที่ 25 ครับ เป็นอันดับ 3 ของเหล่า Ultra Beast ครับ ถึงแม้ว่าด้านป้องกันกายภาพจะเป็นจุดด้อยครับอุซุรอยเนี่ย หากมีเพื่อนร่วมทีมดีๆครับ ยิ่งสบายมากๆครับสำหรับอุซุรอยครับ จะปิดจุดด้อยตรงนั้นออกไปได้เลย เพราะว่าความสามารถด้านอื่นของอุซุรอยเนี่ยเด่นมากๆครับ อย่างที่ว่าและเล่นพลิกแพลงความเร็วอีกฝั่งเนี่ยได้ดีตัวหนึ่งเลยครับ อันดับ 2 ครับเทคคังุยะครับโปเกมอนธาตุเหล็กและบิน เป็นหนึ่งในโปเกมอนที่หนักที่สุดครับในโลกของโปเกมอนครับคู่กับคอสโมครับคุณสมบัติที่โดดเด่นครับที่สุดเนี่ยของมันเนี่ยก็คือพลังงานครับพลังงานของตัวเทคคังุยะเนี่ยมันจะเก็บไว้ในภายในตัวของมันเองครับมันจะมีก๊าซไวไฟครับที่สามารถยิงจากแขนใหญ่ทั้งสองของมันครับส่วนใหญ่เนี่ยมันจะใช้เพื่อขับเคลื่อนตัวเองครับเพื่อบินหรือว่าเอาไว้ใช้สำหรับการต่อสู้นะครับและตอนมันบินเนี่ยมันบินด้วยความเร็วสูงมากๆนะครับแถมมันมีพลังเพียงพอครับที่จะบินได้ในอวกาศด้วยนะครับจรวดของเทคคังุยะเนี่ยมีพลังมากพอครับที่จะทำลายป่าไผ่ทั้งหมดนะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวอันตรายมากๆครับต่อโลกของเรานะครับแม้ตัวมันจะเป็นเหล็กนะครับแต่ร่างกายของเทคคังุยะนั้นมีลักษณะคล้ายพืชครับและก็สามารถดูดซับสารอาหารจากดินครับโอ้โหง่ายจังเลยอย่างที่เห็นในอนิเมะนะครับเทคคังุยะเนี่ยสามารถมีอายุยาวนานมากนะครับเนื่องจากว่ามันถูกฝังอยู่ในภูมิภาคอโรราเนี่ยมานานกว่าประมาณ200ปีนะครับ พอกลับมาที่ในเกมนะครับเทคคังุยะเนี่ยเป็นหนึ่งใน Ultra Beast ครับที่โคตรโคตรมะเร็งเลยครับ แล้วก็เป็น Ultra Beast ครับที่สมดุลที่สุดตัวหนึ่งเลยครับ ในโหมดซิงเกิลนะครับเทคคังุยะเนี่ยจะเล่นออกแนวแบบมะเร็งจัดๆเลยครับด้วยท่า Resist ครับเป็นท่าอันดับหนึ่งของมันเลยครับจะคอยดูดเลือดอีกฝั่งทุกๆ turn ครับและท่าโจมตีอีก2ท่าเนี่ยก็จะเป็น Heavy Slam เป็นท่าธาตุเหล็กนะครับยิ่งมันมีน้ำหนักเยอะเนี่ยจะยิ่งแรงครับและมันเนี่ยตัวมันหนักที่สุดในเกมอ่ะ และมีท่าโจมตีธาตุไฟด้วยนะครับอย่าง Flamethrower ครับเอาไว้รับมือกับโปเกมอนธาตุเหล็กด้วยกันเองได้ดีครับพอมาในโหมด double นะครับจะเล่นแนวเดียวกับซิงเกิลเดะเลยครับเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ใช้ท่าหลักเหมือนกันเลยครับ แต่พอตัวมันครับมาอยู่ในกฎที่มีการใช้เทพนะครับ ท่าไฟครับอย่าง Flamethrower เนี่ยถูกลดบทบาทลงครับแทบจะไม่ใช้กันเลยครับเปลี่ยนมาเป็นการใช้ Wide Guard แทนเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ากฎนี้นะครับมันเจอเทพใช่ไหมครับมันจะมีท่าหมู่เยอะมากไม่ว่าจะเป็นเกนชิไคโอกาครับ Origin Pulse เกนชิกราดอน Precipice Blade หรือจะเป็นโซเนอัส Dazzling Gleam ครับ พบเจอได้เยอะมากๆครับดังนั้น Wide Guard ครับจึงเป็นตัวเลือกหนึ่งครับที่ต้องใช้ครับ เทคคังุยะครับเป็นตัวเคาน์เตอร์ Fairy จ๋าๆได้ดีเลยครับโซเนอัสนี่เรียกได้ว่าเป็นตัวขึ้นเขียงอันดับหนึ่งครับที่ถูกสังหารเยอะที่สุดครับไอเทมคู่ใจครับของเทคคังุยะเนี่ยก็คือ Leftover ครับเอาไว้เพิ่มเลือดครับคู่กับรีซีครับเป็นตัวสายมะเร็งจริงๆครับ ในเรื่องของอันดับนะครับเทคคังุยะเนี่ยซิงเกิลเนี่ยแบบเดียวๆนะครับน่าจะเป็นโหมดที่ช่ำชองที่สุดครับอยู่ในอันดับที่ 11 ครับเป็นอันดับ1ครับในหมู่ของ Ultra Beast ครับที่เก่งที่สุดครับในโหมดซิงเกิล และ double ครับอยู่ในอันดับที่ 33 ครับจึงจัดได้ว่าเป็นอันดับ2นะครับอันดับ 2 ของใน Ultra Beast ครับ แล้วก็ส่วนกฎ VGC 2017 นะครับกฎที่ใช้เทพนะครับก็อยู่ในอันดับที่ 31 ครับและเป็นอันดับ 4 ในเหล่า Ultra Beast ครับ เทคคางุยะเนี่ยจึงเป็น Ultra Beast ครับที่เล่นได้ค่อนข้างแบบหลากหลายมากๆครับและใครๆครับก็ต่างไม่ค่อยชอบความมะเร็งของมันเท่าไหร่ครับแม่งมะเร็งจริงๆแต่มันมะเร็งจริงๆนะ และสุดท้ายครับมาถึงแล้วนะครับอันดับ1ครับคามิซุรุกิครับโปเกมอนธาตุพืชและเหล็ก คามิซุรุกิครับมีรูปร่างคล้ายมนุษย์โอริกามิครับศิลปะการพับกระดาษของญี่ปุ่นนะครับ ตัวมันครับเบาบางมากครับบางเฉียบและมันเป็นหนึ่งในโปเกมอนที่เบาที่สุดในโลกของโปเกมอนครับเป็นอันดับหนึ่งร่วมกันกับโกสโกสโตฟราเบเบ้และคอสมอกครับแม้จะมีขนาดเล็กครับเมื่อเทียบกับอัลตร้าบีสตัวอื่นครับคามิซุรุกินั้น โคตรอันตรายครับอย่างยิ่งครับเนื่องจากว่าทุกส่วนของร่างกายนั้นคมอย่างไม่น่าเชื่อครับไม่น่าเชื่อยังไงครับตัวมันครับสามารถตัดตึก tower เหล็กขนาดมหึมาได้ครับด้วยใบมีด1อันที่แขนของมันครับและคู่ต่อสู้ที่พยายามโจมตีมันครับจะถูกตัดออกในทำนองเดียวกันครับ เรียกได้ว่าสามารถตัดอะไรก็ได้ครับที่มันอยากตัดครับการที่มันมีน้ำหนักเบามากๆครับรูปร่างคล้ายกระดาษนะครับข้อดีของมันก็คือช่วยให้สามารถหลบเลี่ยงการโจมตีส่วนใหญ่ได้ครับทำยังไงฮะเพียงแค่มันลอยออกไปครับเหมือนมันปลิวออกไปครับใช่ครับมันลอยออกไปครับก็หลบได้หมดแล้วครับแต่ข้อเสียของมันก็คือมันเสี่ยงต่อการถูกไฟครับแล้วก็ความชื้นสูงเอาละครับมาดูกันที่ในเกมกันดีกว่าครับ stat เนี่ยโจมตีกายภาพครับเป็นเอกลักษณ์มากๆครับอยู่ที่181ครับว้าว เป็นโปเกมอนธาตุพืชและธาตุเหล็กครับที่ตีแรงที่สุดครับเป็นอันดับ1เลยและมีพลังป้องกันกายภาพครับอยู่ที่131ครับเป็นอันดับ1ธาตุพืชด้วยร่วมกันกับนัทเทรครับและความเร็วเนี่ยค่อนข้างดีมากๆครับข้อเสียใหญ่ๆก็คือพลังป้องกันเวทมันเปราะมากๆครับจัดว่าคามิซุรุกินั้นเป็นโปเกมอนธาตุเหล็กที่มีพลังป้องกันเวทน้อยที่สุดในเกมครับ เรียกได้ว่าโหลเลยครับหลังท้ายเลยครับ แต่หน้าที่ของมันก็คือปลิดชีพอีกฝั่งครับด้วยพลังโจมตีมหาศาลครับยิ่งมันจัดการได้1ตัวครับอย่าลืมนะครับว่า ability beast boost เนี่ยก็ทำงานไปด้วยนะครับทำให้พลังโจมตีของมันเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับซึ่งคามิซุรุกินะครับเป็นโปเกมอนที่น่ากลัวที่สุดครับในบรรดาอัลตร้าบีสทั้งหมดครับถ้าโจมตีหลักๆนะครับก็จะเป็น Leaf Blade ครับมีโอกาสติด cri ง่ายขึ้น Smart Strike ตีแม่นมากนะครับแล้วก็ท่า Sacred Sword ครับที่โจมตีไม่สนพลังป้องกันของอีกฝั่งครับแล้วก็หลบด้วยนะครับ และท่าโจมตีธาตุอื่นๆนะครับก็จะมีท่าโจมตีธาตุมืดนะครับ Knock Off นะครับเอาไว้ตบของอีกฝั่งนะครับแล้วก็มีท่า support ด้วยนะครับนั่นก็คือ Tailwind ครับเอาไว้เพิ่ม speed ให้กับทีมนะครับโอ้โหไม่นึกว่าจะมีด้วยหากเล่นซิงเกิลนะครับก็จะมีติดท่า Swords Dance เอาไว้ด้วยนะครับในการเล่นซิงเกิลนะครับคามิซุรุกิเนี่ยจะติด Choice Scarf กันมากที่สุดครับ ใน double แล้วก็กฎที่ใช้เทพนะครับจะมีการใช้ไอเทม2ชิ้นนะครับอันดับ1เนี่ยก็จะเป็น Assault Vest ครับแล้วก็อันดับ2ก็คือ Focus Sash ครับ แน่นอนว่าการมีอยู่ของมันนะครับไอคามิซึกิเนี่ยเป็นของแสลงเลยครับของโปเกมอนธาตุน้ำมากๆครับไม่ว่าจะเป็นไคโอกาคาปูเรฮิเลนะครับ ในโหมดซิงเกิลนะครับคามิซึกิครับอยู่ในอันดับที่ 29 ครับเป็นอันดับ 3 ของเหล่า Ultra Beast ครับ ในโหมด double นะครับอยู่ในอันดับที่ 10 นะครับเป็นอันดับ 1 ครับในเหล่า Ultra Beast เลยนะครับและสุดท้ายครับ VGC 2017 นะครับกฎการแข่งที่ใช้เทพในตำนานครับอยู่ในอันดับที่ 17 ครับอันดับ 2 เลยครับ บอกเลยว่าถ้าเกิดไม่มีเทพนะครับคามิซึกินั้นโอ้โห ค่อนข้างเทพซ่าเลยครับ ภาพต่อจากนี้ครับก็จะเป็นภาพอันดับนะครับ 5 อันดับแรกครับของ Ultra Beast ของแต่ละโหมดครับที่ผมทำข้อมูลเอาไว้นะครับถ้าเราดูดีๆนะครับในอันดับเนี่ยที่ติด 5 อันดับนะที่ผมพูดไปเนี่ยจะมีเหล็กอยู่ 3 ตัวนะครับที่เป็น Ultra Beast นะครับซึ่งมันติดหมดเลยครับ 3 ตัวจะเรียกได้ว่าโปเกมอนธาตุเหล็กเนี่ยค่อนข้างจำเป็นแล้วก็บทบาทค่อนข้างเยอะมากๆครับในความเห็นของผมนะครับ Ultra Beast เนี่ยเป็นโปเกมอนที่ OP นะครับ Overpower มากๆนะครับมีความสามารถสุดโต่งใน stat ด้านด้านหนึ่งนะครับหากเราได้ใช้เจ้า Ultra Beast เนี่ยที่อยู่ในยุคของ Gen 8 ครับ Dynamax เนี่ยก็น่าจะเรียกได้ว่าเป็นความชิบหายแน่นอนนะครับเพราะทุกตัวเนี่ยล้วนแล้วเนี่ยออกแบบมาเพื่อที่จะโจมตีรุกอีกฝั่งมากกว่าครับยิ่งล้มอีกฝั่งได้เนี่ยโอ้โหพลังโจมตีขึ้นเรื่อยๆนะฮะนรกแตกแน่นอนนะครับและนี่ครับคือ 5 อันดับ Ultra Beast ครับโปเกมอนนอกโลกครับที่เก่งที่สุดครับ เพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างครับสำหรับเหล่า Ultra Beast ครับก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ เมื่อจบในช่วงจัดอันดับแล้วนะครับเราจะมาต่อกันในช่วงสุ่ม 5 คอมเมนต์ครับถามตอบในคลิปก่อนนะครับคลิปที่ผ่านมาเนี่ยผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับ 5 อันดับโปเกมอนครับเก่งแบบก้าวกระโดดนะครับจำกันได้ไหมโอเคครับคลิปนี้ครับเราจะมาสุ่มคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ โอเคครับคอมเมนต์แรกนะครับทำจัดอันดับ UB หน่อยครับโอเคครับตามคำขอครับแหมสุ่มดีจริงๆเลยทุกทีเลยเนี่ย <laughs> สุ่มทำหัวข้อไหนแม่งได้ไอ้ข้อนั้นตลอดเลย มาต่อที่คอมเมนต์ที่2ครับ 10.21 ซีซ่า คอมเมนต์ที่3นะครับทำไมร่าง Dynamax บางตัวเนี่ยรูปร่างเปลี่ยนไปบางตัวรูปร่างเหมือนเดิมแค่ตัวใหญ่ขึ้น จริงๆต้องดูเป็นตัวตัวนะครับว่าจะมี Dynamax ที่รูปร่างใหญ่ขึ้นอันนั้นเข้าใจถูกแล้วครับแต่บางตัวเนี่ยเขาเรียกว่าเคียว Dynamax นะครับที่จะเปลี่ยนรูปร่างตัวเองแล้วก็ท่าโจมตีเนี่ยบางท่าเนี่ยจะถูกเปลี่ยนไปจะเป็นอีกชื่อหนึ่งไปเลยนะครับแล้วก็มีคุณสมบัติพิเศษอีกแบบหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยอย่างเช่นลิซดอนเนี่ยก็จะมีลิซดอนปกติแล้วก็จะมีเคียวลิซดอนก็จะมีทั้ง2แบบนะครับก็ต้องไปดูครับว่าเคียว Dynamax เนี่ยมีตัวไหนบ้างนะครับผมไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยจะมีตัวอื่นเพิ่มอีกหรือเปล่าครับตอนนี้ยังไม่ได้ทำคลิปให้ดูนะครับถ้าเกิดคิดจะให้ผมทำเนี่ยก็รอไปก่อนแล้วครับผมรอให้มันครบๆก่อนแล้วกันมาต่อที่คอมเมนต์ที่4ครับ พี่ครับอยากให้โปเกมอนกลับมาลงใน 3DS ไม่มีตังค์ซื้อสวิตจะให้ลงสวิตเหรอครับไม่ได้นะครับเพราะว่าจะเรียกว่ามันเอาไปแล้วนะครับตอนนี้เกมหลักเนี่ยเครื่องพกพาเนี่ยกลายเป็น Nintendo Switch ไปแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยก็ทำใจนะครับหรือไม่ก็เก็บตังค์ก็ได้ครับสวิตน่าอยู่กันอีกยาวๆนะครับไม่ได้ไปไหนแน่นอนนะครับดังนั้นถ้าเกิดโปเกมอนภาคหน้ามั่นใจครับว่าก็ลงสวิตอยู่ดีนะครับ 3DS เขาไม่ลงแล้วนะครับเพราะกราฟิกมันก็ไม่ไหวแล้วนะครับ มันควรจะพัฒนากันมากขึ้นกว่านี้ โอเคนะครับมาต่อที่คอมเมนต์สุดท้ายนะครับคอมเมนต์ที่ 5 ผมเกลียดโทเกคริ <laughs> ใครๆก็ต่างเกลียดนะครับถึงตอนนี้ครับก็น่ายังติดอันดับอยู่เนอะแค่ไม่ติดอันดับ1นะครับเพราะว่ากอริลันด้าเนี่ยมันครองอันดับ1อยู่นะครับ ผมยอมรับนะครับว่ามันเป็นโปเกมอนธาตุบินแล้วก็ fairy นะครับที่เก่งที่สุดใน format ในตอนนี้นะครับโอเคครับก็ขอบคุณมากๆนะสำหรับทุกคอมเมนต์นะครับใครที่มีคำถามอะไรนะครับก็สามารถสอบถาม inbox นะครับเข้ามาได้ที่เพจ OverBoot นะครับถามมาได้เลยนะฮะหากใครอยากวัดเกลือกันหน่อยนะครับก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับคอมเมนต์ของเพื่อนๆเนี่ยอาจจะถูกสุ่มขึ้นมาในคลิปหน้าก็เป็นไปได้นะครับ ใครที่ชื่นชอบครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับและเราครับไว้เจอกันใหม่ครับในวันอาทิตย์ช่วง 3 ทุ่มนะครับในเรื่องของโปเกมอนบ๊ายบายสวัสดีครับ